เอาละครับผู้ชมครับ และตอนนี้ครับผมก็อยู่ที่บูธฮุนไดนั่นเองครับ เป็นแบรนด์ชั้นนำของเกาหลีนั่นเองครับ และข้างๆผมตรงนี้นะครับ นั่นก็คือพี่วันลบนั่นเองครับ พี่วันลบสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอ้นครับ
โอ้โห สวยงามจริงครับบูธฮุนไดในวันนี้ครับวันนี้ในบูธฮุนไดฮะมีอะไรพิเศษมาอยากจะบอกกับคุณผู้ชมบ้างฮะ
ครับ ครับผม ครับก็ในบูธฮุนไดปีนี้นะครับเรามีรถข้างหลังผมนี้นะครับก็คือ
ครับ
Santa Fe XRT Concept นะครับ คันนี้ยังเป็นคอนเซปต์อยู่
ครับนี่
นะครับเรานำเข้าชุดแต่งจากเกาหลีมาแต่งให้ดูนะครับเป็นไอเดียนะครับแต่ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนสนใจ
ครับผม นะฮะ
สนใจก็ลองติดต่อสอบถามมาเราเก็บรวบรวมข้อมูลไว้นะครับไม่แน่เราอาจจะนำชุดแต่งพวกนี้มาเข้ามาจำหน่ายก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ
ครับ อ๋อนี่ก็คือรถคอนเซปต์ จากรุ่น Santa Fe
Santa Fe ใช่ ซึ่ง Santa Fe เราเพิ่งเปิดตัวเมื่อเดือน
ผม มัน
July ที่ผ่านมานะครับ
ฮะ
แล้วก็ยังไม่ค่อยเห็นรถแต่งเท่าไหร่เราก็เลยแต่งมาให้ดูนะครับ
โหจริงๆแล้วตัวจริงของเขาเนี่ยสวยมากนะคุณผู้ชมแต่ว่าก่อนที่จะเป็นแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นสวยอีกแบบหนึ่ง
ครับ
และมาแบบนี้นี่เหมาะสำหรับคนที่พร้อมที่จะไปเที่ยว
ใช่ครับ
เป็นวัยรุ่นมากขึ้น
ใช่ครับ
โอ้และการขับขี่เป็นอย่างไรบ้างครับรถคันนี้
การขับขี่ Santa Fe เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถ คือมันเป็น global platform มันเป็นรถที่เราออกไปขายทั่วโลก
ฮะ
ในยุโรป
ฮะ
ในอเมริกาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพราะฉะนั้นมันเป็นรถที่มีเทคโนโลยีชั้นสูงนะครับ
ครับ อื
การขับขี่เนี่ย
ม
ดีมากๆนะครับช่วงล่างเองมันก็มีความหนึบนะครับแต่ว่าไม่ได้กระด้างนะครับ
ครับ ฮะ
เครื่องยนต์เป็นไฮบริด เพราะฉะนั้นก็ทั้งแรงทั้งประหยัดนะครับ
และเกาะถนนด้วย
เกาะถนนมาก
โอ้คุณผู้ชมครับบอกได้เลยนะว่ารถคันนี้เนี่ยผมนั่งดูตรงนี้ บอกว่าเฮ้ยมันอยากเอาเข้าป่า
ๆ <laughs> ครับ
อยากเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าขึ้นเขาลงห้วยอะไรอย่างเงี้ยผมว่าแล้วที่ใส่ของแล้วมีชุดแต่งของเกาหลีมาด้วยอย่างเงี้ยคือมันลงตัว
ครับ ใช่ครับ ครับผม
อย่างบางคนอาจจะซื้อรถไปแต่ไม่รู้ว่าแต่งแบบสไตล์ไหน นี่เลย นะฮะ XRT Concept แบบนี้โอ้และภายในงานในวันนี้ครับใน
ครับ XRT Concept ครับผม
MOTOR EXPO ในครั้งนี้ครับพี่วรบครับมีโปรโมชั่นอะไรดีๆบอกให้กับคุณผู้ชมนะ
โปรโมชั่นเนี่ยจริงๆเราต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มฮุนไดเราไม่เคยมีโปรโมชั่นที่แรงขนาดนี้มาก่อนนะครับ เริ่มต้นจากรุ่นที่เป็นรุ่นที่เราขายดีมาตลอดกาลก็คือตัว Staria นะครับ
สตาเลียฮะ
Staria เนี่ยตอนนี้ส่วนลดสูงสุดถึง 400,000 บาท
ว้าว
นะครับใน Staria Premium เนี่ยมันราคาตอนนี้อยู่ที่ 1,999,000 บาทเท่านั้นเองเมื่อก่อนราคา
ครับ
2.4 ล้านกว่าๆเลยนะครับ ตอนนี้ 1.9 ล้านเท่านั้นเองนะครับ
อืม
แล้วก็ถัดจากนั้นนะครับ Staria เองเรายังมีเปิดตัวรุ่นพิเศษอีกรุ่นหนึ่งคือ Staria Essence สำหรับลูกค้าองค์กรจะเป็นบริษัทเล็กบริษัทใหญ่ได้หมดนะครับอันนี้ราคาอยู่ที่
ฮะ
1,499,000 เท่านั้น นะครับนอกจากนั้นอย่าง Palisade นะครับรถไซส์ใหญ่ D SUV นะครับก็ราคาลด 300,000 เหมือนกันนะครับเหลือราคา1,999,000เหมือนกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ Ioniq 5 รถไฟฟ้า
อืม นี่ อย่างเท่ฮะ Ioniq 5
จาก Ioniq 5 คันนี้เนี่ยเมื่อก่อนราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,699,000 ตอนนี้ราคาเริ่มต้นลดมา
ครับ
400,000 กว่าบาทเหลือ1,239,000 เท่านั้น
ฮะ
ใช่ครับ
พี่วรบ
ถูกครับ
ราคาลดลงแล้วเหรอฮะ
ใช่ แล้วก็ยังแถมทั้ง wall box นะครับ ทั้งประกันภัยชั้น1นะครับ แล้วก็แถม charging credit อีก 10,000 บาทด้วย
โอ้
นะครับ เรียกว่าจัดเต็มจริงๆครับผม
จัดเต็มจริงนะ ซึ่งส่วนตัวผมก็เคยใช้รถฮุนไดเหมือนกันผมใช้ Staria อยู่เหมือนกันนะครับก็ไม่เคยได้รับรู้ว่ามีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้
ครับ ครับ ไม่หมดแค่นั้นคุณอ้นคือรถที่ผมกล่าวมาเนี่ยหลากหลายรุ่นที่ผมกล่าวมาเนี่ยในงานเนี่ยเรายังให้ส่วนลดเพิ่มอีก
ฮะ
20,000 บาทด้วยนะ
อา
แล้วคนที่จองในงานยังได้
เหรอฮะ
gift set นะครับโซวาซูนะครับซึ่งเราก็อยู่แล้วโซวาซูคือแบรนด์ K-Beauty ที่เป็นแบรนด์หรูที่สุดของเกาหลีอะ
ครับ
เราก็ให้ gift set ในงานด้วย
โอ้โฮภายในงาน
ครับ
Motor Expo ครั้งนี้เท่านั้น
ใช่ครับ
นะฮะคุณผู้ชมฮะใครที่อยากจะดูรถฮุนไดรุ่นไหนผมว่าวันนี้ขนรุ่นใหม่ๆมาเต็มที่เลยที่นี่นะครับก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณพี่วรบมากครับวันนี้ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ